สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ส.เจริญทรัพย์โชคชัยทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็ มาอัปเดตรถ นะครับในร้านให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ คันแรกนะครับเป็นรถคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถปี หกสิบ นะครับ ปรับสภาพ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้ พร้อมใช้งานนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นดันหน้ากับฐาน หลังนะครับ รถใช้งาน สองพันสี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ ก็พี่น้องสนใจก็ลองเข้ามาทดลองดูนะครับลองขับดูนะครับคันนี้ ขายอยู่ที่ราคา สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เข้ามาชมได้นะครับพี่น้องก็ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ ส่วนอีกคันนึงก็เป็นอีแตนขนาดเล็กนะครับอีแตนเล็ก เครื่องสิบเอ็ดแรงนะครับ เบรกน้ำมัน ระบบไฟครบทุกจุดนะครับพื้นดีแข็งแรงนะฮะไม่มีผุนะครับ พร้อมใช้งานทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ คัดซีสวยนะครับเครื่องเกียร์ดี หูแหนบเต้าอัดจระบี นะครับคันนี้คัดซีหน้าห้า รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ ระบบไฟครบทุกจุดนะครับคันนี้ขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมใช้งานเลยเอาไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนอีกคันนะครับเป็น อีแตนซิ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เครื่องนะครับเครื่องเป็นเครื่องสิบเอ็ดแรงคูโบต้านะครับ เบรกน้ำมัน นะครับ คันนี้ก็เช็คพร้อมใช้งานเหมือนกันนะครับคันนี้ คันนี้ขายที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะมีที่ขุดมันนะครับใส่ แอล ห้าสิบ นะครับที่ขุดมัน แปดพันห้าร้อย นะครับสนใจก็โทรมาสอบถามได้ ผานสามโครงสี่ครับ หมื่นสี่พัน นะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามได้หรือจะเป็นแบบนี้ก็มีนะครับกำลังปรับสภาพนะครับ กำลังเตรียมทำสีคันนี้ถ้าพี่น้องสนใจก็สั่งจองได้นะครับ คันนี้อีแตนสี่ล้อเพลาลอยนะครับ อีแตนสี่ล้อเพลาลอยเครื่องสิบเอ็ดแรง เบรกน้ำมัน พร้อมใช้งานพร้อมเล่มทะเบียนนะครับคันนี้เล่มชุดโอนครบนะครับคันนี้ อันนี้เป็นชุดยกมันนะครับติดกับห้าสิบ แรงนะครับสี่สิบเจ็ด ห้าสิบพวกนี้ได้หมดนะครับ ขาย สองหมื่น บาทนะครับคันเครื่องชุดชุดยกมันนะครับ พร้อมใช้งานมีชุด control ให้นะครับ โครงรถไถนาเดินตามก็มีนะครับคันนี้ของอยุธยาแท็กเตอร์นะครับ ขายที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พี่น้องสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับที่ส.เจริญทรัพย์โชคชัย อยู่ที่ตำบลพลับพลานะครับอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับ พี่น้องสนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ